Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โหตัวโตมาก
โอ้ดูดิ โอ้ดูดิ
โหตัวโตมากเลยอ่ะ
มันมีอีกนะเนี่ยเอา
มาช่วย มา อืม
นี่เพียบเลย ได้มาเยอะมากเนี่ย
โห เขาเอาปลาซ่อนไว้ตรงนี้นี่เองหาตั้งนาน
ใช่เอ๊ะปลาตัวยาวนี่ไม่ทราบว่าปลาอะไรด้วย เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านน่ะ คือเรือเราเห็นนะมันดูท้องแคบถูกไหมดูท้องตื้นมากแต่จริงๆคือข้างล่างมันก็เก็บได้ไงและนี่นะเราเห็นอย่างนี้แสดงถึงอะไรรู้ป่ะการที่ปลามันเยอะอย่างนี้เนี่ยแปลว่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์
ใช่
ที่นี่ยังเป็นธรรมชาติที่ครบพร้อมอ่ะสภาพดียังมีความดิบของมันอยู่เพราะนั้นแล้ว ระบบนิเวศต่างๆปลาต่างๆการประมงต่างๆมันเลยเป็นไปได้ด้วยดี
โอ
นี่
้ ตัวยาวมาก
ลุงครับไอ้นี่นี่ปลาอะไรครับ ปลาสาก
ปลาสาบ
สาบ
ปลาสาบ เดี๋ยวมันกัดเรา มันมีฟันแหลมๆด้วย
ไอ้นี่นี่ต้องทำกับแกงอะไรถึงร้อยอ่ะ แกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้มปลาสาบ
แกงส้มปลาสาบ แล้วปลาตัวเล็กๆนี่ปลาอะไรอะคะ
ตัวใหญ่มาก เท่าแขนเราเลย
ปลาเก๋าปลาเก๋าราดพริก
เก๋าไงก็นี่ไงเก๋าไง รู้ไหมอ่ะ
ไม่ออก
นี่แหละปลาเก๋า
เคยเห็นตัวเป็นๆ
แต่ปลาเก๋าจริงๆอ่ะมันสามารถใหญ่ได้มากกว่านี้นะ
ตัวใหญ่สมบูรณ์มากจริงๆนี่หนังไอ้กล้ามขึ้นเลยนะเนี่ยใส่เสื้อกล้ามเห็นชัดเลยนะ
เห็นเปล่า นี่ แล้วเนี่ยตัวเนี้ยเท่าแขนเราเลยเห็นป่ะ
ยาวแขนนนอีกแนทว่า
เนี่ยเทียบกันเนี่ย โอ้ใหญ่กว่าแขนด้วย
โอ้แต่ตัวนี้ใหญ่มากจริงๆนนแล้วก็หนักด้วย
นี่แหละคือความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่นะ จำไว้เลยธรรมชาตินะถ้าเราดูแลมันนะรักษามันไว้อะมันก็จะตอบแทนเราเหมือนกัน
เออ
โว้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  ทรายมันล้วน
ก็ต้องพังเลยเหรอเนอะ
อย่ามาขวางอย่ามาขวาง อย่ามาขวางทาง ขาเล็กไปขาใหญ่จะเดิน <laughs> บรรยากาศดีมากนะเนี่ย
นี่พูดจากใจจริงเลยนะ บรรยากาศดีๆอย่างนี้เนี่ย ได้นนท์มาเล่นกีตาร์ให้ฟัง ใครเศร้าก็ต้องหายเศร้ากันทั้งนั้นแหละ
โอ้ยเกินไปบรรยากาศที่นี่มันดีด้วยนู่เห็นป่ะเรือผ่านอ่ะ โอ้โห feel ดีเข้าไปอีกกลับกันนะที่แหลมตาชีเนี่ยนะจะบอกว่า feel ดีอยู่แล้วก็ได้นะเพราะที่นี่น่ะเราเชื่อว่าเป็นที่แรกสำหรับเราเลย ที่เราได้เห็นตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยไปจนถึงตกฝั่งนู้นในที่ที่เดียว
จริงเหรอ
จริงมัน Amazing แล้วก็เป็นที่ที่เราประทับใจมากมันเป็น inner ใหม่ ที่เราเนี่ยนะต้องหาวิธีปลดปล่อยซึ่งเนี่ยเราเล่นเพลงให้ฟัง
อือฮึ
ในเมื่อได้รับวิวดีๆบรรยากาศดีๆและก็คำชมดีๆจากคนสวยๆเนี่ยเดี๋ยวเล่นเพลงนี้ให้ฟังเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้ชมเราเหรอ
อ๋อไม่พูดผิด
เอานอนเอาใหม่แล้ว
ไม่เอาละเปลือง
โอเค
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาว คว้าหัวใจแล้วไปกัน
เสียงดีจัง
แน่นอนไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน
เราต้องเต้นด้วยปะเนี่ย
ได้ร้องด้วยดิ ไปดูของใหม่ๆไปกินของแปลกๆนอนดูดาวนอนตีพุงตะเวนไปถึงนอนตะเวนไปถึงนั้นชีวิตนี้ช่างสุขสันต์ไปเที่ยวด้วยกันในเมืองไทย อยู่ที่ไหน ก็อุ่นใจ หลับสบายในเมืองไทยแห่งนี้ มีรอยยิ้มที่อุ่นใจและแสนดีเรารักเมืองไทยรักบ้านเราได้ป่ะ จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวเยี่ยม คว้าหัวใจ
หัวใจแล้วไปกัน
แล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่คลื่นเครงแก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
ต้องเต้นด้วยปะเนี่ย น้ำแรงมาก
สวยเนี่ย เฮ้ย โหนั่นเครื่องบินมั้ยน่ะ นนท์ว่านะพี่เต้ยต้องกลับเครื่องบินลำนั้นแน่เลย แน่ว่าพี่เต้ยจะเห็นเราปะ
จะบ้าเหรอนนท์เห็นก็บ้าแล้ว
แล้วเห็นว่าทริปนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วใช่ปะ
ใช่ ต้องรีบกลับไปทำเล่มรายงานอ่ะ กลับไปช้าเดี๋ยวก็ทำเป็นเล่มรายงานส่งอาจารย์ไม่ทันอีก
แนท
คะ
พี่มีเรื่องจะสารภาพอะ
จะบอกรักเหรอคะ
เฮ้ยไม่ใช่
การเดินทางที่ยาวไกล
พี่เต้ยหน้าเหมือนขวานฟ้าหน้าดำเลย
หน้าเหมือนขวานฟ้าหน้าเขียวดำจนเขียวเลย
ใครดำยังเขียว
เปล่าได้มาเติมเต็มเพราะเธอ
นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะ เป็นยังไงบ้างเบื่อหรือยัง
นำทางให้เรา
พี่เต้ยคะ เที่ยวไม่หยุดขนาดนี้
หัวใจ
ไม่มีช่วงเวลาไหนที่ทำให้แนทเบื่อเลยค่ะ
มาอยู่เคียงข้างกัน ให้สัมผัสความสวยงาม
แล้วมานี่เป็นไงบ้างอ่ะ ได้ข้อมูลกลับไปพอป่ะ
มากกว่าพออีก เรียกว่าล้นเลยทีเดียว ต้องขอบคุณนนท์มากๆนะ
เฮ้ย ไม่ใช่เรา ต้องเป็นพี่เต้ยเลย เขาน่ะคือไกด์ตัวจริงเล่าที่นำทริปเที่ยวครั้งนี้เนี่ย
ก็ไม่อยู่ให้ขอบคุณเองนี่นะ ไว้กลับไปค่อยขอบคุณก็ได้
อ้าว เป็นไรอีกเนี่ยหงอยใช่ อย่าหงอยอย่างนี้ดิ ทริปนี้มันยังไม่จบสักหน่อย ทั้งเดี๋ยวเราไปเอากีตาร์มาเล่นเพลงเพราะๆให้ฟังดีกว่ากับบรรยากาศดีๆเนี่ยรอแป๊บนึงนะ
นั่งมองพระอาทิตย์ใกล้ตก ถึงจะสวยแค่ไหนแต่ก็ทำให้ฉันนึกใจหาย การเดินทางครั้งนี้กำลังจะจบลงแล้ว ถ้าต้องแยกย้ายกันไป ฉันจะคิดถึงการเดินทางครั้งนี้มากแค่ไหนกันนะ อยากจะรู้จริงๆเลย
นี่แหละจังหวัดยะลาใต้สุดแห่งแดนสยามเมืองงามชายแดน นี่เรามาถึงสุดทางของประเทศไทยแล้วนะแนท เออเนี่ยนนท์ว่าพี่เต้ยเขาคงแบบว่า ยุ่งแน่ๆเลยนะเพราะนี่ตั้งแต่เขาไปเนี่ยเขาไม่เห็นติดต่ออะไรมาเลย
พี่เต้ยเขาคงไม่ว่างขนาดนั้นมั้ง
จบทริปขนาดนี้แล้วเนี่ยคิดอะไรกับพี่เต้ยเขาบ้างปะเนี่ย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ จัดตั้งศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยว และจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นทั่วประเทศ ในพื้นที่สถานีบริการน้ำมันปตท ภายใต้ชื่อ ร้านประชารัฐสุขใจ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนสินค้าพื้นบ้านและการท่องเที่ยวในท้องถิ่น ซึ่งร้านประชารัฐสุขใจจะทยอยเปิดช็อปและศูนย์บริการข้อมูลการท่องเที่ยวทุกภูมิภาคทั่วประเทศจำนวน 148 แห่งในสถานีบริการน้ำมันปตท โดยจะมีสินค้าโอท็อประดับคุณภาพจากท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศมาจำหน่าย ซึ่งจะช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชน และผู้ผลิตได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังจะได้เลือกซื้อสินค้าของดีของเด่นจากแต่ละจังหวัด ที่นำมารวมไว้ในร้านเดียวได้อย่างสะดวกสบาย พร้อมให้บริการข้อมูลการท่องเที่ยวแก่นักเดินทางด้วย เรียกได้ว่าทั้งแวะช็อปและแวะสอบถามข้อมูลได้อย่างครบถ้วนในร้านเดียว ร้านประชารัฐสุขใจ เปิดให้บริการสาขาแรกแล้ว ที่สถานีบริการน้ำมันปตทสาขาสระบุรี ใครผ่านไปก็ลองแวะอุดหนุนสินค้าท้องถิ่นคุณภาพดี มีให้ช็อปเพลินๆกันได้ ร่วมสนุกตอบคำถามกับรายการ Journey The Series ลุ้นรางวัลแท็บเล็ต Samsung Galaxy View จาก AIS 4G Advance รถจักรยานยนต์ Yamaha Fino 125 ทุกสัปดาห์ จบซีซั่นลุ้นรถยนต์ Toyota Yaris ร่วมสนุกง่ายๆ ตอบคำถามกับทางรายการ Journey The Series คำถามประจำสัปดาห์นี้ แหลมตาชีอยู่ในตำบลอะไรของจังหวัดปัตตานี พิมพ์ J1 ตำบลแหลมโพ พิมพ์ J2 ตำบลยะริง ส่ง SMS คำตอบมาที่ 4141666 ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook Journey The Series และเว็บไซต์ www.journeytheseries.com
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่คลื่นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่คลื่นเครงแก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวัน